โอ้มุมมีแต่หมอก อันนี้ทางเริ่มชัน สุดทางจริงๆแล้วไปไม่ได้
สวัสดีครับ ผจญไพรกับนายแกง วันนี้เราออกเดินทางไปลุยกันที่อุทยานแห่งชาติแม่วง
สองคน มาจากสุพรรณบุรี
จังหวัดกำแพงเพชร ออกเดินทางได้ไม่ถึงชั่วโมง รถตู้ของเราก็เกิดปัญหาขึ้นมา เราจึงเสียเวลาตรวจเช็ครถกันไปร่วมชั่วโมง ก่อนจะออกเดินทางต่อไปได้
สรุปแล้วว่าเป็นที่เกจความร้อนเสีย คือเครื่องไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็เสียเวลาไปนิดๆหน่อยๆแต่ก็ยังไปต่อได้ด้วยดี
เรามาถึงอุทยานแห่งชาติแม่วงก์กันในเวลาตีสอง เรากลัวกันว่าเจ้าหน้าที่จะไม่อนุญาตให้เข้า เพราะดึกมากแล้ว แต่ที่ด่านมีเจ้าหน้าที่รอรับนักท่องเที่ยวอยู่ตลอดทั้งคืน และอนุญาตให้เราไปกางเต็นท์นอนกันตรงสนามหญ้าโซนหน้าที่ทำการอุทยาน โดยใช้เสียงให้น้อยที่สุด เพราะเกรงใจเต็นท์อื่นที่กางนอนอยู่ก่อนหน้าแล้ว
ลองชากแล้วจ้ะ อืม โอ้ยังมีชายออกมา เอาแย่เข้าไปเลยนะ อ้วนกับจารึกนั่นน่ะ ดีกว่านี้
ไม่นาน เราก็มุดเข้าเต็นท์นอนกัน
วันนี้มันทุลักทุเลไปหน่อย
พร้อมกับอากาศที่เย็นสบายของป่าแม่วง
ฮะ ใครเซลใครเซล
เช้าวันใหม่ เราตื่นมาพร้อมกับความสดชื่นของบรรยากาศโดยรอบ โดยมีต้นไม้น้อยใหญ่รายล้อม และทิวเทือกเขาโอบล้อมเป็น background อยู่ไกลๆ แถมยังมีสายน้ำที่ไหลแรง ส่งเสียงเคล้าคลอไปกับบรรยากาศยามเช้าอย่างเข้ากันได้ดี กำหนดการของเราในวันนี้คือเดินป่าศึกษาธรรมชาติ ตามเส้นทางที่อุทยานจัดทำขึ้นไว้ จากนั้นก็จะขับรถมุ่งหน้าขึ้นไปนอนที่ช่องเย็น จุดตั้งแคมป์ยอดนิยมของนักท่องเที่ยวที่อยากสัมผัสกับอากาศหนาว เราเข้าไปแจ้งความประสงค์และจ่ายค่าธรรมเนียมในการขึ้นช่องเย็นเอาไว้ก่อนที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว และกินข้าวเช้ากันที่ร้านอาหารของอุทยาน
โอ้ยเบียร์ทำไมหน้าบังคนอื่นเขาหมดเลยล่ะ
ติดขอบป่ะติดขอบ
หลังจากข้าวเช้า เราเลือกเดินป่าศึกษาธรรมชาติกันในเส้นทางที่ชื่อว่าบ่อน้ำแร่ ซึ่งมีระยะทางประมาณ สี่ กิโลเมตร จากการถามไถ่เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นเส้นทางที่พอเดินเองได้ แต่ต้องห้ามออกนอกเส้นทาง ทางเดินจะพาวนกลับมาที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
ปิดปิดใส่ขาสั้นมา
ช่วงเขายิ่งกำลังจะโรยเนี่ย
เราสนุกสนานกับการเดินป่ากันมาก
ไม่เป็นไรเสียงมันจะฟ้องอยู่เดี๋ยว
เพราะลักษณะป่าเป็นป่าโปร่งสลับกับป่าไผ่
เดี๋ยวถ้าใครข้ามแล้วดังกรอบเลย
ทางเดินก็เห็นได้ชัดเจน อากาศช่วงเวลานี้ก็ไม่ร้อน มีจุดชมธรรมชาติให้ได้ศึกษาอยู่เป็นช่วงๆ
อย่างว่ามันมีพวกต้น ผลไอ้พวก มะม่วงแล้วพี่นะแถวเนี้ยดูดิ
อันนี้นี่ต้นน้ำนี่ไงตาน้ำผุด
แค่นี้เองเหรอ
เนี่ย ต้นน้ำ ไหลไปบรรจบกับแม่น้ำ
แม่น้ำอะไร
ปิง
เฮ้ยมีตาน้ำเหรอ
กำแพงเพชร
อืม
เออมันไหลออกมา
เนี่ยแหละมีอย่างเงี้ยเป็นร้อยเป็นพันแห่งมันก็จะก่อให้เกิดแม่น้ำใหญ่ๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นใครอยากจะลองน้ำที่บริสุทธิ์จริงๆเนี่ย เราก็ควรจะต้องกินจากตรงนี้ แล้วโอ๊ตจะแสดงเป็นตัวอย่างให้ดู
เนี่ยผมชอบกินน้ำโคลน
อ๋อ
น้ำกรองแบบเนี้ยเนี่
วัน
อืม
ยอร่อย
นี้คือต้นน้ำ ต้นน้ำปิง
ทำไมต้นน้ำไม่มีใบอะคะทำไมต้นน้ำไม่มีใบอะคะ
โอ้โหเงิบเลย
Yeah, everybody. Where you see me come, so wanna pull me apart there, me touchdown. It's ready, me for ready for get on board. What?
ใครนำไปดูก่อนก็ได้
Pump up the music, the man. Pump up the music, Mister Taxi Driver. Go on, the man. That's what me like, you know. Wow. Me like to come up on the street in Thailand, in the Bangkok, yeah.
เราเดินมาถึงจุดที่เป็นไฮไลท์ของเส้นทางศึกษาธรรมชาติเส้นนี้
เนาะเหมือนเหมือนมีทาง
นั่นก็คือ บ่อน้ำแร่ ทางอุทยานได้เทปูนซีเมนต์ก่อไว้ให้เกิดเป็นบ่อ น้ำแร่จะไหลล้นออกไปรวมกับธารน้ำใหญ่ตลอดเวลา
That's what me like, you know. Wow. Me like to come up on the street in Thailand, in the Bangkok, yeah.
รอยหมูป่า ถ้าถ้าพี่นำอะเป็นเงี้ยตลอดอะอย่าเผลอให้พี่นำแล้วกัน
Enjoy myself. I like it.
ใช่พี่
หลังจากผ่านบ่อน้ำแร่มา เราก็ต้องข้ามธารน้ำเล็กๆกันอีกหลายครั้ง และในที่สุด เราก็เจอกับปัญหาใหญ่ กีดขวางทางเดินของเราอยู่ อย่างคาดไม่ถึง
แล้วเราต้องข้ามตรงนี้เหรอ โอ้โห
ข้ามมาหัวทิ่มเลยอย่างเงี้ย
สุดท้ายก็ต้องเปียกอะเนี่ย
เฮ้ย ไม่ มันอันตรายด้วยดิ ไม่ใช่แค่เปียกสิ แต่ว่ามันใช่ทางที่ต้องข้ามแน่เหรอ
น้ำลึก
อย่างนั้นเราก็มาสิบทัวร์ละ
อ่า ดูดูแผนดูรูปว่ามันต้องข้ามน้ำป่ะ
เนี่ย อ๋อเมื่อกี้น้ำในที่เราข้ามอย่างเงี้ยที่เราข้ามสะพานเนี่ยน้ำก็คือเส้นนี้เลยอะค่ะ
ใช่ใช่ น้ำไหลจากซ้ายไปขวา
ใช่
ตรงนี้นี่ล่างน้ำตกนะไม่ใช่บนน้ำตก
ถูกไหม เออเออพี่กำลังดูตรงนั้นแหละแต่ลึกซ้ายไป
เออ
เนี่ยพอเดินตัดตรงมาเนี่ยก็เจอถนนละ
ขวาเออ เออเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำไหลจากทางนี้มาทางนี้
ใช่
แล้วพอมาเจอตรงนี้ เราอยู่อย่างนี้มันจะต้องขวาไปซ้าย
เออ
เออถูกต้อง
ถูกแล้วเนี่ย
เออ
ใช่แต่ถ้าข้ามทีละคนอย่างเงี้ย
เพื่อไหล
ต้องต้องต้องมีตัวอะไรให้จับให้ดีเลยแหละ
ไม้ยาวๆอ่ะดึงไว้ แต่ไอ้ตรงนิ่งๆอ่ะเสียวเกือบไม่ลึกแล้ว แต่ลึกอยู่อะ
เออนะ
ถ้า คนว่ายน้ำเป็นโอเค
ไม่ลึกใช่ไหม
ไม่ลึกมากหรอก
มันก็แค่ไม่
แต่ว่า
แค่เอว
น้ำมันมันนั่นไงแล้วสอง
มันจะ
ต้องจับสายเนี่ยไว้อะ
คนมันจะลำบาก
ต้องให้พี่เขาไปฝั่งนู้น
นะ
ค่ากบก็ได้นะ
ตลกตลกกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เรียกที่ไหนนะหลังกันนะบ้านเรา
น้ำแรง
ไม่เอาสาย
อ่ะพี่แกงถือสายไปดิ
แกเอาสายเลยพี่ เอาสายแกไป
อ่ะใครช่วยจับพี่เบิร์ดช่วยจับ
ไปจับจากกัน
ผมต้องพูดกับพี่ไว้อะ
จับไว้อย่างนี้แหละตรงนู้นอ่ะ มีชูชีพไหม
ใช่
ไม่ใช่ ก็ไปตรงนู้นไงแล้วก็ตีเฉียง
ถ้าคนไม่เป็นก็ต้องไกลหน่อย
ตรงนี้มันแรง เลยตรงนี้มาน้ำแรง กระโดดพุ่งเลยไง
พุ่งไปตรงนู้น
ใช่พวกพี่
เราปรึกษากันอยู่พักใหญ่ ก่อนจะสรุปเป็นเสียงเดียวกันว่า ยังไงก็ต้องข้ามน้ำไป เพราะทางออกต้องข้ามน้ำไปอยู่อีกไม่ไกล เราใช้วิธีให้น้องผู้หญิงสามคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นพุ่งตัวให้ไหลขวางไปตามธารน้ำ และพวกผู้ชายก็จะคอยยืนรับอยู่เป็นทอดๆส่วนของที่ติดตัวมา เราก็ห่อใส่ถุงพลาสติกที่ติดตัวมาด้วย โยนส่งต่อกันไปเป็นทอดๆ
เล่นน้ำที่ไหนกันมาเหรอ
จนแล้วจนรอด เราก็ข้ามน้ำกันมาได้ครบทุกคน
ตกครับ ตามตามได้ทิกนี่ครบได้แล้ว
ไม่โบไม่โบรถเก๋ง
มัน the best ค่ะ
เมื่อเดินกลับถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เราก็จัดแจงเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำก่อนจะออกเดินทางมุ่งหน้าขึ้นเขา ไปสัมผัสอากาศหนาวกันที่ช่องเย็น เกือบชั่วโมง เราก็มาถึงจุดชมวิวกิ่วกระทิง พอลงจากรถ เราก็สัมผัสถึงอากาศที่เย็นลงอย่างเห็นได้ชัด
อะไรเนี่ยโอ้ย
แม่ถ่ายตากล้องให้ด้วยนะคะ
เราเดินทางต่อไปแวะกันตรงจุดตั้งแคมป์ที่เรียกว่าช่องน้ำเย็น จากจุดนี้ขับรถไปอีกนิดเดียวก็จะถึงจุดตั้งแคมป์ช่องเย็น แต่เจ้าหน้าที่แนะนำกับเราว่า
ไม่ไม่
บนช่องเย็น
ไม่ครับคือคือ
พื้นที่ตั้งแคมป์จะน้อยกว่าตรงนี้ หากมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปมาก จะรู้สึกอึดอัด และเสียงดังอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากชอบความสงบเงียบ ควรจะตั้งแคมป์กันที่นี่ดีกว่า เมื่อได้ยินเช่นนี้ เราก็ตัดสินใจตั้งแคมป์กันที่นี่ เพราะไม่อยากเสี่ยงไปเจอกับความวุ่นวายโหวกเวกของนักท่องเที่ยวบางกลุ่ม
โอ๊ต โอ๊ตอย่าคิดว่าเป็น
ที่ไม่มีความเกรงใจ อย่างที่เคยเจอมาแล้วในหลายๆที่
ไหนย่างเอาใส่น้ำตาลไหม
ทอดได้แต่ไม่อร่อย
มันแก้ววะเนี่ยผ่าดูดิ
เออลองผ่าดูดิ
ไอพี่ว่ามันแก้วนั่นไงมันแก้วผมบอกแล้วเนี่ย
นี่แม่ครัวร้านทองใบ
<laughs> ต้องใบคืออะไรวะ
ทองใบศาลายา ถามใครรู้จักหมด
อ๋อ
แชร์เยอะ
เรานั่งกินข้าวมื้อค่ำกันท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็น พร้อมกับผองเพื่อนร่วมเดินทางที่คุ้นเคย
แล้ววันนี้พี่อ้วนก็
ทำให้อาหารมื้อนี้ ออกรสชาติความอร่อยเป็นทวีคูณ
ใน
โอ้โห เออ โอ้โห
จัดให้ดีนะเพื่อนจัดให้ดีนะ
เออ
เขาอยู่ไหนนะเขาอยู่ข้างในนะ
รุ่งเช้าเราขับรถขึ้นไปที่จุดตั้งแคมป์ช่องเย็น เราตัดสินใจถูกที่ไม่ขึ้นมาตั้งแคมป์บนนี้ เพราะคนเยอะอย่างที่คิดไว้จริงๆเราเดินขึ้นไปจุดชมวิวภูสวรรค์
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทิ้งช่วงกับกลุ่มข้างบนนิดนึง
ถึงแม้ทางจะชัน แต่ด้วยอากาศที่หนาวเย็น
ดูดิอะไรเต็มหมดเลยน่ะ
จึงทำให้ไม่ค่อยเหนื่อย บนจุดชมวิว ผมพกอุปกรณ์ทำอาหารขึ้นมาด้วย เราจึงใช้แก๊สกระป๋อง ต้มข้าวต้มกินกันเป็นมื้อเช้า ตามด้วยกาแฟร้อนกันคนละถ้วย ก่อนจะเดินลงไปขึ้นรถเตรียมเดินทางกลับกันในวันนี้
กินนารีเหรอ ช่วงต้นปีก่อนที่เราจะเดินทางมาเที่ยวที่นี่ มีการรื้อฟื้นโครงการก่อสร้างเขื่อนแม่วง จึงมีประชาชนจากหลายภาคส่วนออกมาคัดค้าน กันด้วยเหตุและผลต่างๆนานา ผมซึ่งเป็นประชาชนคนหนึ่งที่เห็นด้วยกับฝ่ายคัดค้าน ไม่อยากให้ผืนป่าที่มีอยู่อย่างน้อยนิดของประเทศไทย ต้องน้อยลงไปอีกจากการสร้างเขื่อน จึงถือโอกาสทำป้ายผ้าที่มีข้อความว่า หยุดเขื่อนแม่วง มาถือและนำไปยืนถ่ายรูป ตรงจุดที่จะมีการสร้างเขื่อน โดยหวังให้คนอื่นที่ได้เห็นรูป ฉุดคิดขึ้นมาบ้างว่าปัญหานี้เป็นของพวกเราทุกคน ไม่ได้เฉพาะกลุ่ม เอ็น จี โอ ที่ออกมาคัดค้านกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น
เนี่ยแหละครับจุดเนี้ยแหละครับที่จะเป็นบริเวณที่เขาจะสร้างเขื่อน บริเวณสันเขื่อนจะอยู่บริเวณนี้แหละกั้นเขาไกลๆนู่น กับเขาลูกนี้ ระยะทางของสันเขื่อนเนี่ยเขาจะบอกว่ายาวประมาณหนึ่งกิโลก็คือกั้นยาวเลย กั้นน้ำเส้นนี้ไม่ให้ ไหลลงไปตามธารน้ำ ผืนป่าที่จะต้องถูกน้ำท่วมขังก็จะเป็นข้างหลังเนี่ยทั้งหมด เป็นป่าพื้นราบที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเลย หายหมด
ผม ขอเป็นอีกหนึ่งแรงเล็กๆที่อยากให้ผืนป่าแม่วงคงอยู่เป็นแหล่งต้นน้ำและที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า ตลอดไป
มองขึ้นไปบนฟ้ามีดวงดาวอยู่มากมาย คงไม่ต่าง